สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ตกไปปลูกตะไคร้
ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า มื้อนี้ช่างจอย เพิ่นว่างจากมื้อวานนี้เพิ่นวันเกิด
บ่ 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 ไปนะ ไปนะ
เอาเตี้ย เตี้ย เตี้ย โอ้ย พี่น้อง ออกตัวไว้ก่อนว่าไปนาพะนะพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้วันเกิดเมียเพิ่นเด้อพี่น้อง เมื่อวานเนี่ย เพิ่นเลยออกตัวไว้ก่อนว่าไปนา ไปนาพะนะพี่น้องจ๋า เอา มื้อนี้เพิ่นได้เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาเฮ็ดในส่วนที่มันยังค้าง ยังบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ดี เข้ามาเชื่อม มาอันแต้มยังอันเพิ่มเติมเนาะพี่น้อง เข้ามาเฮ็ดเพิ่มเติมอีกเด้อจ้ะ นะคะ เอา นะคะ นึกว่าแม่นนั่นช่างเพิ่นสิได้มาเฮ็ดไอ้นั่นให้ก่อนพี่น้อง เฮ็ดอันรั้วกั้นสุนัขนะ รั้วกั้นหมา เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นขึ้นเฮ็ดอันนี้ให้แล้วก่อน เพราะว่ามื้อนั้นที่เพิ่นเชื่อมไว้น่ะ มันบ่ทันได้เรียบร้อย มันค่ำก่อนเนาะ เพิ่นก็เลย มื้อนี้ช่างเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดส่วนที่มันเรียบร้อยให้ ผู้ใดมาหายายเตยวะ อีหล่ามานี่มา บุ้ย หลานสาวคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ ยายเตยก่อน สวัสดีค่ะ เผื่อ เอาเนี่ย บ่ไปโรงเรียนติมื้อเนี่ย ว้า พี่น้องจ๋า หมูลิ หลานสาวคนโปรดยายนุ้ยจ้า หลานสาวคนโปรดยายนุ้ย ยายเตย คนน้อย คนนี้ด้วยนะพี่น้อง ไปเบิ่งในช่องยายนุ้ยเด้อ ที่มักร้องเพลงแล้วเต้นดีๆ พี่น้องจ๋า คนนี้ล่ะ เนี่ย พูดน่ะ อีหล่ากินข้าวไป อ่ะ ยิ้มสวยๆ ให้ยายเตยเด้อ พูดน่ะ ไปอีหล่า ฝนมันสิตก
แม่เอี่ยมมาแล้ว
อ๋อ แม่เอี่ยมมาแล้ว ไป ฝนมันตก ไปลูกไปย่าง เข้าบ้าน เข้าบ้านนำยาย อ่ะ พี่น้องจ๋า
ลูกตาลอยู่ไหนอะ
ลูกตาลไปโรงเรียนค่ะ พี่ลูกตาลไปโรงเรียน พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าดูพี่น้อง อู้ย พัว ฟังเสียง ฮ้องบึ้ม ฮ้องบึ้ม แต่บ่รู้ว่าสิตกบ่เนาะพี่น้อง ไปเฮาอะ ไปเอาหลานน้อยเข้าฮ่มกันพี่น้อง
ตาแดง
ตาแดงเด้ ตาแดงอยู่ไสลูก อู้ หนูตาแดงนั่งอยู่พุ้น ตาแดงกับยายหนุ่ยนั่งอยู่ทางในจ้ะพี่น้องจ๋า ทองมี
มาหยัง
นี่ ช่วงบ่าย
น้ำข้นเข้ามาหยัง
เบิ่งท้องฟ้า
ฮะ
ฮ้องอยู่ว่าซั่นเด้พี่น้อง ฮ้องอ้อมข้างอ้อมแอว แต่บ่รู้ว่าสิตกบ่
มาหยังวะ
มาเล่นทุ่งนา
มาเล่นทุ่งนา
มาเล่นทุ่งนา มากับการ์ตูน การ์ตูนมาส่ง
แม่อย่าตามมาแล้วบักเฟิร์ส
นู่นน่ะ ตามมาแล้วพุ้น อีหยังคะ เซาๆ ฝนตกแล้ว ฝนรินแล้ว ฝนรินแล้วพี่น้อง บอกซ่างเซาแล้วพี่น้องจ้า ลงมา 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 ฝนรินแล้ว บ่คุ้มเด้อค่ะ เป็นหยังมา <laughs> เนาะพี่น้อง นะคะ ช่างเข้าไปเชื่อมตรงคอเสาตรงหยังให้มันเรียบร้อยเนาะพี่น้องจ๋า จะค่อยๆ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ ว่าช่างเพิ่นเฮ็ดอันใดไปอันใดฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาบัดทีเนี่ยพี่น้อง ขี่มาทางเนี่ยลูก ขี่มาทางใต้ต้นไม้เนี่ย ขี่มาทางต้นไม้ติล่ะ
ห้ามให้อย่างเดียวนะ
เอาบ่เห็นจ้ะ
ห้ามให้
โอ้ย หลานสาวจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องคะ พอดีหลานสาวเขากลับมาจากเชียงใหม่เนาะพี่น้อง นี่ซื้อของมาต้อนอันยายเตยอยู่ทุ่งนาค่ะ นี่ค่ะ บักสละ โอ้ย ได้บักสละมาให้กินพร้อม ขอบคุณหลายๆ จ้า หลานสาวกับหลานชายเพิ่นมาจากเชียงใหม่ค่ะ วังใดน้องบอลเพิ่นมาจากใต้เนาะ อันนี้มาจากเชียงใหม่จ้ะ มาจากใต้ จากใต้ก็มาจากเหนือ มาที่เนี่ยพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน หลานเขาซื้อลาบเป็ดมาสู่กินพี่น้อง เออ อันนั้นเพื่อว่าจะได้วางของ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละ
ทีนี้มาต่อ
ต่อทางนี้ ต่อทางนี้ยาย จ้ะ มันค่อยกว้าง นี่ เออ นั่นแหละ
เป็ดพะโล้ เอานี่คือเป็นที่
เอาออกเหรอ
มันมีหม่ำ ทอดหม่ำอยู่
ผู้ใดอัน
เดี๋ยวเปิดซองก่อน บ่เปิด เปิดสาม
เปิดอันไหนคะ
แม่ หนูมานั่งอยู่ข้างบน
อันนี้มันคือบ่ลงหรอก
เอา ลงไป
พี่
อยู่ใส่คะ อันนี้เด้ ยายจะขยับทางนั้นไปอีกนิดนึง
นั่งให้ยัง
ไม่กินข้าวไม่กิน
เอา เดี๋ยวพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสักครู่ก่อนพี่น้อง จ้าพี่น้อง หลานสาวกับหลานชายมาจากเหนือเนาะ จากเชียงใหม่ ส่วนอาทิตย์ที่แล้วหลานสาวกับหลานชายมาจากใต้ นราธิวาสพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้อง ช่างจอยมื้อนี้ที่แรกว่าสิมาเฮ็ดอันรั้วกั้น หมาให้ บัดนี้ฝนมันริน ลาวก็เลยบ่เฮ็ด ลาวก็เลยมาเฮ็ดอันตรงที่มันยังค้างอยู่เนาะจ้ะ ก็เลยมาเฮ็ดอีหยังเกาะ เนี่ยค่ะ หม่องเนี่ยล่ะ
ใส่ลูกได้ตั้ง
<clears throat> เนี่ยล่ะจ้ะ ให้พี่น้อง ให้มันแล้ว
จบไปเลย
ให้มันแล้วทีเดียว แล้วก็จั่งค่อยสิเฮ็ดอันหม่องกั้นหมาเนาะพี่น้องเนาะ ลาวก็เลยเฮ็ดให้แล้วแล้วจ้ะ บัดนี้ลาวก็มาหม่องใดที่มันบ่ทันได้แน่น ลาวก็มาเชื่อมต่อให้มันแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเบิ่งอันนี้
รับสมัครช่างสีนะครับ
<laughs> ฉันเป็นสี พี่น้องจ้า หมอกจ้ะ
ไฟไหม้กู
ไฟไหม้ยังในหมอกนั่นน่ะ
ไอ้หินเนาะ ไอ้หิน
จ้ะ หมอกค่ะ เพราะว่าบางช่วงใดน่ะ ฝนรินเนาะ ฝนรินทั้งภู มันเกิดอายขึ้นมา อายหมอกขึ้นมาจ้ะ เบิ่งตะเว็นเนี่ยน่ะพี่น้องจ้า แต่ว่าบ่มีแดดจ้ะตอนนี้ บังเบิด ลมเย็นไวๆ จ้ะ นั่นล่ะค่ะ หมอก หมอก แล้วก็หมอก เอาเดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ บนภูเขาค่ะ เอาพี่น้อง อากาศเย็นสบายจ้า กลางทุ่งไร่ทุ่งนา นะคะ วางลูกตั้งหน้าจั่ว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็เชื่อมระหว่างคอเสา เชื่อมระหว่างเหล็กแต่ละตัว แกเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว อันนั้นก็สิให้ช่างเพิ่นเฮ็ดที่กั้นหมาให้แค่นั้นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาวิวธรรมชาติกับอัปเดตการเฮ็ดห้องเล็กๆ ห้องครัวเล็กๆ ให้พี่น้องเบิ่ง จักสิเฮ็ดห้องหยังแท้ล่ะพี่น้อง เอาวิวธรรมชาติมาฝากพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า